สำหรับเมนูวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนูลาเต้เย็นกันค่ะ ความหอมของกาแฟค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เป็นสูตรหวานปกติทั่วไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหน่อยก็จะมาทำเมนูลาเต้เย็นกันค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะหน่อยก็จะเลือกอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ มาชงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูวัตถุดิบอย่างอื่นกันเลยดีกว่านะคะ เราก็จะมีกาแฟนะคะ เป็นคั่วกลางเข้มค่ะของ Oriental Coffee แล้วก็นมสดค่ะรสจืด แล้วก็เพิ่มความหวานนะคะ ด้วยนมผสมค่ะ นมข้นหวาน 2 กระป๋อง นมข้นจืด 1 กระป๋องนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาบดกาแฟไว้ก่อน บดกาแฟกันที่ 18 กรัมนะคะ18 กรัมนะคะ ตรงนี้นะคะเกินได้นิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ซีเรียสอะไรมากเนาะ ตรงนี้นะคะในเลนส์ที่หน่อยปรับนะคะ เขาก็จะเขียนอยู่ว่าฟิลเตอร์ค่ะ ก็คือเหมาะสำหรับการดริปนั่นเองนะคะโอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่มาเลย เดี๋ยวเรามาทำงานบดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดริปน้ำกาแฟออกมานะคะ เราก็มีน้ำร้อนด้วยนะคะ ระหว่างที่เรารอน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเทกาแฟใส่ในนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ใส่ไปเลย หลังจากนั้นน้ำร้อนของเรานะคะ ก็วนดริปลงไปเลยค่ะ รอบแรกนะคะ ยังไม่ต้องเยอะมากนะคะ โอเค พอรอบแรกนะคะ เราได้แบบน้ำกาแฟหยดลงไปนิดๆแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ ปิดทับลงไปได้เลย แล้วเราก็วนอีกทีหนึ่งค่ะ นี่เลย แล้วก็ปิดฝานะคะ ก็รอจนกว่าน้ำกาแฟเขาจะแบบไหลลงมาหมดนะคะ หรือว่าดริปลงมาหมดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำกาแฟของเรานะคะ ก็หยดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ปริมาณของน้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำส่วนผสมของลาเต้เย็นกันค่ะว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตรแก้ว 16 ออนกันค่ะ
Okay.
ในสูตรแก้ว 16 ออนของหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบหวานเลยนะคะ หน่อยแนะนำว่าให้ใส่นมสดรสจืดไปทั้งหมด 4 ออนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบหวานปกตินะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะมาแชร์เป็นสูตรแบบหวานปกติเลยนะคะ หน่อยก็จะใส่นมผสมเข้ามาค่ะ ที่ 1.5 ออนค่ะ นี่เลยนมผสมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วหน่อยก็จะใส่นมสดรสจืดนะคะ มาที่ 2 ออนครึ่งค่ะ หรือว่า 2.5 ออนนะคะ ประมาณสัก 70-75 ml ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครนับเป็น ml เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หน่อยก็จะคนนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะทำแบบแยกชั้นค่ะ ที่เหลือนะคะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อที่จะให้เราแบบเทได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอเปลี่ยนภาชนะนิดนึงเนาะ ปึ๊บ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำกาแฟของเราอะค่ะ ท็อปด้านบนได้เลย เป็นลาเต้เย็นนะคะ โห สีสวยมากๆเลย แล้วก็ความหอมของกาแฟเนี่ยค่ะ จัดเต็มมากเลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูลาเต้เย็น เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นอะไรอร่อยเหมือนที่เราชงกับเครื่องหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เราก็มาชิมกันเลยดีกว่านะคะ เรียบร้อยแล้ว โห สีน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบแบ่ง layer ได้ชัดเจนมากเลย หน่อยขอคนนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าความเป็นลาเต้ของเขาเนี่ยค่ะ แบบจัดเต็มมากเลยนะคะ แล้วก็ความหอมของกาแฟค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ หน่อยว่าเขาก็ไม่ได้ต่างจากเมนูแบบลาเต้เย็นปกติทั่วไปเลยนะคะ ก็เหมือนทานลาเต้เย็นปกติทั่วไปเลยอะค่ะ มีความเข้มของกาแฟนะคะ มีความหอม มีความละมุนค่ะ ไม่ได้ถือว่าแบบมันไม่เข้มนะ ตอนแรกหน่อยก็คิดว่ามันจะไม่เข้มนะคะ แต่เอาจริงๆคือโอเคเลยอะค่ะ มันก็เข้มนะคะ
Okay.
ต้องบอกว่าความหวานของเขานะคะ ก็เป็นสูตรหวานปกติทั่วไปเลยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ตัวดริปเวียดนามตัวนี้นะคะ ก็สามารถชงเป็นเมนูเย็นได้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบกาแฟนะคะ เป็นกาแฟเข้มนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกาแฟคั่วเข้มได้เลยนะคะ หรือเพิ่มปริมาณกาแฟในการแบบเรานำมาชงดริปอะค่ะ เป็น 10-20 กรัม หรือว่า 22 กรัมนะคะ เขาก็จะเพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์หรือว่ามีคำติชมใดๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ หน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับเมนูลาเต้เย็นนะคะ ชงด้วยดริปเวียดนามนะคะสวัสดีค่ะ